ใช้เวลาไม่เยอะเลยกับการทํางานบนเจ็สองสี่พเพราะนื่องจากทุกอย่างเขามีระบบให้เราพร้อมอยู่แล้วลูกค้าใช้งานง่ายแล้วตัวแทนก็ใช้งานง่ายด้วยมันเกินคุ้มครับสวัสดีครับผมบอสโสฬเดโชพลครับก็ปัจจุบันทําอยู่3ธุรกิจนะครับธุรกิจหลักก็จะเป็นเอเจนต์ให้บริการรับฝากขายให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ชื่อบริษัท w i s h Property จำกัด นะครับก็มีพนักง,งานร่วม50คนอีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นการนําเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาจําหน่ายในเมืองไทยแล้วก็ธุรกิจที่3เป็นเกี่ยวข้องกับคาแคร์ก็ตอนนี้ก็คือทําอยู่3ธุรกิจนี้เลยคนมีบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีรถยนต์ถูกไหมครับเราก็ชวนให้เขาเนี่ยต่อประกันรถยนต์ต่อพรบรหรือรวมถึงประกันอาคีภยัยเลยค้นหาใน Google นะครับไปค้นหาเจอธุรกิจของสีภูงบล็อกเกอร์ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้แนะนาธุรกิจ เขาก็แนะนําให้ฟังว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกงานหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะสมาชิกหรือไปเป็นในหน้าในระบบของเขาแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นทันทีโดยเราไม่ต้องเสี่ยงเยอะอ่าแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่เข้าร่วมกับทางสีกรุงบกเกอร์แล้วก็ชวนทีมงานเกือบทั้งหมดนะครับเข้าไปร่วมในธุรกิจนี้ด้วยเพื่อต่อยอดลูกค้าเราลูกค้าเราค่อนข้างแฮปปี้เพราะว่าการที่เขาคุยกับตัวแทนคนเดียวเนี่ยมันทําให้ลูกค้าสะดวก ที่จะไม่ต้องคุยกับหลายคนเขาไว้วางใจเราอยู่แล้วถ้าเราตอบโจทย์เขาได้ในสินค้าที่หลากหลายแบบนี้ครับเราก็จะสร้างสารสัมพันธ์ลูกค้าระยะยาวทําให้เขาเป็นลูกค้าเราต่อเน,นื่องไปอีกลหลายหลาด้านผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปฝึกอบรมกับทาง724 Affiliate นะครับไปเปิดลิงก์ Affiliate ของตัวเองนะครับหลังจากที่ผมผ่านการอบรม7 2 4แล้วเนี่ย ก็ทำให้ผมรู้เทคนิคในการที่จะแชร์ลิงก์ a อฟ i ฟ i a t e สื่อออนไลน์นะครับรวมถึงส่งไปหาลูกค้าเป้าหมายทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดในการที่จะหายอดขายรวมถึงรายได้เพิ่มจากลิงก์724 Affiliate ได้ด้วย mm hmm. การเข้าฝึกอบรมกับ 24, นะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีก่อนเลยนะครับก็คือบัตรในหน้านะครับถ้าหลังจากเรามีบัตรในหน้าแล้วทุกคนสามารถที่จะเข้าไปฝึกอบรมซึ่งจะเสียค่าอบรมเพียงแค่990บาทต่อปี แล้วเราเรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้เราจะได้สิทธิใช้724 Affiliate ทันทีหลังจากเราผ่านการอบรมแล้วเราเข้าไปเรียนรู้วิธีแล้วนะครับเพียงแค่990บาทถือว่าคุ้มมากเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยในหลายหลายธุรกิจเนี่ยผมก็ทำสื่อออนไลน์อยู่แล้วจะทราบดีว่าการสร้างเว็บไซต์รวมถึงสร้างเว็บขึ้นมาเว็บหนึ่งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะซึ่งแน่นอนมันมากกว่า990บาทแต่อันนี้เราเสีย990เรายังได้ความรู้นะครับได้เปิดโลกกว้างกับสื่อดิจิตอลใหม่ รวมถึงวิธีการใช้เทคนิคการใช้ที่ไม่เหมือนใครผมมองว่า7จ4เนี่ยมีข้อแตกต่างคือบางผลิตภัณฑ์สีกุ้งเขาไม่มีนะอย่างเช่นประกันชั้นหนึ่งของไทยวิวัฒนะครับซึ่งค่าเบีย้ยเพียงแค่7,500บาทแบบนี้มันตอบโจทย์ลูกค้าในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันค่อนข้างดีอีกแบบหนึ่งก็คือเครื่องมือที่เขามีให้เราใช้ก็คือเว็บไซต์ที่เราเพียงแค่ส่งลิงก์ไปหาลูกค้าเป้าหมายลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะดูเปรียบเทียบเองได้เลย ทาง724เนี่ยเขาจะแสดงผลออกมานะครับเป็นใบเสนอราคารวมถึงบริษัทประกันเนี่ยเปรียบเทียบ10บริษัทโดนใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้นะครับเราส่งไลน์หาลูกค้าหรือส่งอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กอะไรให,ให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถใช้มือถือดูได้เลยแล้วก็ซื้อผ่านมือถือได้เลยตอนนี้ใน724เองเนี่ยผมอยู่อันดับหนึ่งจริงๆผมยังทำได้ไม่ถึงปียังไม่นานเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา นะครับเรามีกระแสที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการความคุ้มครองเร่งด่วนลิงก์ f f i เฟ a t ลของผมนะครับก็ปิดยอดเปี้ยไปเกือบ2ล้านรวมกับเครือข่ายของแ f ฟเฟ a t ลของทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็เกือบ4ล้านบาทตรงผลทําให้เนี่ยผมขึ้นอันดับหนึ่งของทางเจ็ด f องสี่แอลแล้วยอดเหล่านั้นนะครับไม่ใช่แค่ยอดที่เจ็ดสเราเองในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของทางสีกุงบเกอร์ด้วยเราสามารถนํายอดใน7 2 4 a f f i l i a t e เนี่ย ไปปรับระดับที่สีกุ้งบนแผน NTM สีกุ้งโบเกอร์ได้อีกนะครับมันก็ส่งผลลัพธ์ให้ผมเนี่ยสามารถที่จะไปขึ้นระดับหนึ่งของทางสีกุ้งโบเกอร์ได้เร็วที่สุดซึ่งใช้เวลาเพียงแค่6เดือนง่ายมากครับเพราะว่าเราก็ล็อกอินผ่านระบบตัวแทนนะครับระบบ7จ4อเนี่ยนอกจากลูกค้าใช้งานง่ายแล้วตัวแทนก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับล็อกอินเข้าไป กดที่รายงานตัวแทนนะครับจะแสดงผลออกมาให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้ปัจจุบันยอดสะสมตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเป็นสมาชิก a f f i l i a t e ปัจจุบันแล้วเรามียอดสะสมเท่าไหร่ใช้เวลาไม่เยอะเลยกับการทํางานบนเจ4เพราะนั่นจากทุกอย่างเขามีระบบให้เราพร้อมอยู่แล้วเพียงแค่เอาสิ่งนี้ไปแชร์ต่อแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่มีผลกระทบอะไรเลยกับงานประจําของเรามันกลับกลายเป็นการส่งเสริมด้วยซ้ําทําให้เครือข่ายคนรู้จักเราผู้บริโภคของเราเนี่ยมันต่อยอดกันและกันได้ เคล็ดลับการเพิ่มยอดขายของผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือต้องขยายเครือข่ายนะครับทีมงานของเรารวมถึงผู้บริโภคของเรานะครับให้กว้างขึ้นเรื่อยๆในส่วนของ724เองเราก็ขยายเครือข่ายผู้บริโภคโดยการแชร์ลิงก์เอฟเฟอรี่ไม่ว่าใครก็ตามที่สมัครผ่านลิงก์ a อฟเฟ i a t e เราแล้ว,ลวเขาจะเป็นเครือข่ายของเราไปตลอดแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราเหนื่อยครั้งเดียวในช่วงแรกนะครับในการขยายเครือข่ายผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือเบี้ยประกันที่สูงขึ้น แล้วเบีย้ยประกันที่สูงขึ้นแน่นอนก็จะตอบโจทย์รายได้เราที่รายได้ก็จะเข้าบัญชีเราซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมมีค่าคอมมิชชั่นผ่านลิงก์แอเฟรีย724เนี่ยแสนกว่าบาทแค่ในช่วงนั้นถามว่าคุ้มไหมกับ990ที่ผมจ่ายไปมันเกินคุ้มครับ724เองเนี่ยหลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วจะได้โบนัสหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกก็คือส่วนลดอัตโนมัติ5อย่างที่2ได้พอยต์สะสมถึง3เท่าแล้วก็ได้โปรบัตรเครดิต0ถึง10เดือน นะครับแถมยังได้บริการช่วยเหลืออีกหลายๆอย่างที่เจสองสมีให้กับลูกค้าคือเรียกว่าสมัครฟรีแล้วได้โบนัสต่างๆมากมายในคุ้มมากคือตัวผมเองเนี่ยจะถนัดทางด้านการพัฒนาศักยภาพของทีมงานหรือบุคลากรอยู่แล้วก็จะมีการทำเป็นคลิปสั้นๆเพื่อที่จะแนะนําวิธีการทํางานต่างๆรวมถึงก็จะมีการประชุมผ่านทางซูมหรือไลน์กลุ่มนะครับการจัดเวิร์กช็อป ให้เขารู้ถึงฟีเจอร์เด็ดๆของทาง724ว่ามีอะไรบ้างแล้วเขาควรจะเอาไปแชร์อย่างไรมีวิธีการปิดลูกค้าอย่างไรแบบนี้ผมก็จะมีทาต่อเนื่องซึ่งเจ4เนี่ยเราสามารถทํางานผ่านมือมือถือนะครับส่งหาลูกค้าได้แล้วเราก็ได้ยอดแล้วก็ได้ไรายได้แบบง่ายๆที่ไหนก็ได้ใช้เวลาไม่นานใครก็ตามที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นมิติใหม่และกันของการซื้อขายประกันที่เราจะต้องศึกษาว่าอนาคตอันใกล้นี้ลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยน มาซื้อขายประกันผ่านทางออนไลน์กันค่อนข้างเยอะขึ้นก็เป็นไปได้ดังนั้นการที่เรามีไว้ตรงนี้ดีกว่าไม่มีแน่นอนครับ